พระเนี่ยมีปาราชิกนะอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยถ้าว่าไปแล้วก็มีปาราชิกเหมือนกันนะแต่เขาไม่เรียกเป็นปาราชิกหรอก แต่ว่าก็มีสถานะเหมือนปาราชิกเนี่ยอุบาสกอุบาสิกาที่มีองค์ประกอบ8ประการเนี่ยที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุสงฆ์ประกาศคว่ำบาตรที่ประกอบด้วยองค์8เนี่ย ลองเปิดดูดิมีอะไรบ้าง8ข้อเนี่ยถือว่าเป็นปาราชิกของอุบาสกอุบาสิกานะแต่นี้เขาไม่ใช้คำว่าเป็นปาราชิก ก็ใช้คำว่าเป็นการคว่ำบาตรหนึ่ง
1. ขวนขวายเพื่อมิใช่ลาภแห่งภิกษุทั้งหลาย
เนี่ยจำไว้เลยนะพวกที่ออกมาร้องแรกแหกกระเจิญเนี่ยอุบาสกอุบาสิกาใดที่ ขนขวายเพื่อมิใช่ลาภของภิกษุทั้งหลาย
เพื่อมิใช่ลาภหมายถึงว่าเพื่อตัดลาภ อ๋อ
2. ขวนขวายเพื่อมิใช่ประโยชน์แห่งภิกษุทั้งหลาย
ขนขวายเพื่อไม่ใช่ประโยชน์มีอะไรบ้างอะ สร้างความเสื่อมเสียสร้างความเดือดร้อนให้ทั่วสังคมมณฑลออกมาด่ากราดเนี่ยพวกเนี้ย ปาราชิกทั้งนั้นน่ะแต่เขาไม่เรียกว่าปาราชิกมันเป็นองค์แห่งการคว่ำบาตรเป็นในตัวปัจจุบันไม่มีสงฆ์ประกาศคว่ำบาตรแต่มันเป็นองค์ของการคว่ำบาตรเป็นในตัวเหมือนภิกษุที่เป็นปาราชิกเนี่ย ถึงแม้ไม่มีใครปรับนะมันก็เป็นปาราชิกของมันอยู่ในตัวนะ อุบาสกอุบาสิกาให้ที่ทุกวันนี้ที่มาอ้างตัวเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยถ้ามีพฤติกรรม8อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะให้รู้ตัวเลยว่าทำบุญไม่ขึ้นแล้วอย่ามาร้องแลกแหกเชิญว่าทำความดีทำไมทำดีไม่ได้ดีเพราะมันเป็นอาเพศของผู้ที่ต้องการคว่ำบาตรไปในตัว จะต้องปาราชิกแบบฆราวาส
ข้อ 3 ขวนขวายเพื่ออยู่ไม่ได้แห่งภิกษุทั้งหลาย
ทำให้ภิกษุอยู่ไม่ได้เนี่ย นะพยายามเกินนะพยายามกัน จัดรายการทั้งวันทั้งคืนเลยไม่มีอะไรหรอกว่างจัดชีวิตออกมาทำให้ตัวเองเป็นปาราชิกไม่รู้ตัวแล้วเป็นปาราชิก8ข้อนี่เป็นเฉพาะฆราวาสที่เป็นอุบาสกอุบาสิกานะไม่มีผลกับพวกเดรัจฉีนะเดรัจฉีก็ตัดทิ้งเป็นเดรัจฉีของใครของมันนะ8ข้อนี้มันเป็นของเฉพาะคนที่อ้างตัวเป็นชาวพุทธแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้
4. ด่าว่าเปรียบเปรยภิกษุทั้งหลาย
เนี่ยชัดเจนเลยพวกที่ด่าว่าเปรียบเปรยต่างๆเนี่ยอุบาสกอุบาสิกาที่ ด่าว่าเปรียบเปรยภิกษุทั้งหลายเนี่ย
5. ยุยงภิกษุทั้งหลายให้แตกกัน
ยุยงไปสัมภาษณ์พระอีกที่หนึ่งไปมาด่าพระอีกพวกหนึ่งพวกนี้อย่ามาอ้างว่าเป็นชาวพุทธห่วงใยนะพวกนี้เป็นปาราชิกทั้งนั้นเลย
6. กล่าวติเตียนพระพุทธเจ้า
มีนะ พวกนักวิชาเกินทั้งหลายเนี่ยติเตียนพระเจ้าได้รวมถึงการติเตียนว่างมงายเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จได้เจ็ดพระบาทงมงายมันติเตียนพระเจ้าหรือไม่ต้องติเตียนพระพุทธรูปเนี่ย ว่าการสร้างพระพุทธรูปการกราบไหว้พระพุทธรูปมันจับอิฐจับปูนงมงายเข้าข่ายนี้นะ
7 กล่าวติเตียนพระธรรม
มันจะมาว่าพระธรรมที่มันเป็นลักษณะปฏิรูปของมันเองแล้วก็อ้างให้สร้างเงื่อนไขว่า ธรรมะเนี่ยต้องเป็นของพระพุทธเจ้าเท่านั้นถึงเชื่อถือได้ ถ้ามันพูดอย่างนี้นะจบเลยโลกใบนี้นะไม่มีใครน่าเชื่อถือเลยนะเพราะว่าคนที่พูดมันก็เชื่อถือไม่ได้เพราะว่าคนที่พูดไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว เนี่ยมันต้องเป็นคำของพุทธเจ้าเท่านั้นจบเลยนะ ที่เราใช้เราศึกษากันอยู่ทุกวันเนี่ย มันเป็นคำของสาวกนะมันไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้า แล้วคนที่พูดเนี่ยจะอ้างว่าเป็นคำของพระเจ้าเนี่ยโกหกเพราะว่าตัวเองก็ไม่ใช่พุทธเจ้าเนี่ยพวกนี้โกหกหมดเลยนะ ทำบิดเบือนพระธรรมเนี่ย แล้ว ธรรมของพุทธเจ้าเนี่ยต้องผ่านมาตามลำดับเนี่ยต้องผ่านสาวกสาวกก็สืบทอดตรงมาหรือลำดับ
8 กล่าวติเตียนพระสงฆ์
โอ้เยอะเลยในทุกวันนี้ติเตียนภิกษุกับติเตียนพระสงฆ์นี่ไม่เหมือนกันนะ ว่าด่าภิกษุพวกหนึ่งแล้วก็บอกว่าคณะสงฆ์เนี่ยมันโรยถ้อยมันใช้ไม่ได้ มันเฉยชา อันนี้ด่าพระสงฆ์ ด่าคณะสงฆ์ด่าภิกษุนั่นก็อยู่ในข้อที่1 2 3อันนี้มาถึงข้อนี้ข้อที่จะ ด่าพระสงฆ์ ตรวจ ดูนะอุบาสกอุบาสิกาคนไหนที่มีองค์ประกอบ1 ใน 8ไม่ต้องทั้ง8ข้อนะ1 ใน 8ปาราชิกก็ไม่จำเป็นต้อง4ข้อนะข้อใดข้อหนึ่งนะ องค์แห่งการคว่ำบาตรก็มี8องค์องค์ใดองค์หนึ่งนะไม่ใช่ต้องทั้ง8องค์นะ
แล้วถ้าเคยทำไปแล้วจะพึงแก้ได้ยังไงคะ
ถ้าทำไปแล้วยังเป็นปาราชิกจะแก้ได้ก็ต่อเมื่อขมากรรมเปิดเผย
ไปบอกกับพระว่าเคยว่ากล่าวพระเคยคอมเมนต์ว่าพระมา
ต้องขมากรรมชัดเจนเผยแบบชัดเจนด้วย ข่าวร้ายในที่แจ้งขมากรรมในที่ลับเนี่ยมันไม่ลบล้างนะ
นี่คือเป็นการคว่ำบาตรของพระภิกษุสงฆ์คว่ำบาตรอุบาสกอุบาสิกา
เป็นองค์แห่งธรรมที่จะเทียบเปรียบเป็นปาราชิกของฆราวาสได้
งั้นก็ไม่คบพระก็ได้ ในเมื่อพระคว่ำบาตรก็ไม่คบพระก็ได้
ก็นั่นก็พวกนี้ก็ปาราชิกไง
ก็คง
พวกนี้ก็ขาดจากความเป็นอุบาสกอุบาสิกาขาดจากคำอ้างว่าเป็นชาวพุทธนะมันเป็นเดรัจฉีเป็นในตัว
แต่ไม่มีกรรมอะไรใช่ไหมคะ
มีสิ คนลองทำบุญไม่ขึ้นนะมันจะมีแต่เรื่องบาปล้วนๆถ้าคว่ำบาตรแล้วเนี่ยคือทำบุญไม่ขึ้น